สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆตอนเช้าๆแบบนี้ค่ะน้องบิวจะให้อ่ากากแป้งข้าวโพดผสมกับหัวอาหารนะคะให้วัวขุนกินนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่อันนี้เป็นตัวกากแป้งข้าวโพดนะคะอัตราส่วนสองต่อหนึ่งต่อหัวอาหารนะคะพี่ๆนี่ค่ะเราจะให้กินแบบนี้ทุกเช้านะคะพี่สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจกากแป้งข้าวโพดของทางฟาร์มนะคะสามารถสั่งซื้อน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะน้องบิวส่งทั่วประเทศนะคะรอบนี้จะมีส่งโซนอีสานนะคะจะมีบุรีรัมย์นะคะสองตันแล้วก็จะเป็นลูกค้าเก่านะคะแล้วก็จะมีหนองคายหนองบัวลำพูนะคะพี่แล้วก็โซนใต้ก็จะจะจะเริ่มตั้งแต่ชุมพรนะคะประจวบ
หล่นเลย
แล้วก็มีนครนะคะน้องบิวจะส่งทุกวันนะคะอาหารของทางฟาร์มเราอะค่ะเราจะส่งทุกวันนะพี่จะส่งทุกวันเลยพี่ๆสามารถสั่งน้องบิวได้อยู่ตลอดนะคะอันนี้เป็นสูตรที่เราใช้เองกินเองอยู่ตลอดนะคะพี่ๆจ๋า นี่ค่ะพี่ๆเราก็จะเติมอาหารแบบนี้ตลอดนะคะนี่ พอใส่ปุ๊บเขาก็จะกินนะคะวัวที่ไม่เคยกินอาหารกากแป้งข้าวโพดมาก่อนนะคะน้องบิวรับประกันได้ค่ะว่ากินทุกตัวแน่นอนนะคะนี่ กินดีแบบนี้เลยค่ะพี่ พี่ๆค่ะพี่ๆน้องบิวย้ำเลยนะคะแม่พันธุ์กินได้วัวขุนกินได้นะคะลูกวัวก็กินได้ในสูตรกากแป้งข้าวโพดนะคะเราเอามาผสมกับหัวอาหารแบบผง ที เอ็ม อาร์ พี่ๆหลายท่านตอนนี้ใช้หัวอาหารแบบผง ที เอ็ม อาร์ อยู่น้องบิวแนะนำว่าให้ เสริมด้วยกากแป้งข้าวโพดให้เป็นตัวหลักนะคะเพราะกากแป้งข้าวโพดเนี่ยมันกระสอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหน้าฟาร์มสามสิบกิโลซึ่งถูกมากเลยนะคะพี่ๆเราจะเลี้ยงวัวเนี่ยได้กำไรเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ลดต้นทุนวัวอ้วนดูไหมพี่ๆดูนะคะสังเกตในฟาร์มน้องบิวได้เลยค่ะน้องบิวเลี้ยงวัวขุนเองบอกได้ทุกอย่างเลยค่ะในสูตรที่เราเลี้ยงเองนะคะนี่ พอใส่ปุ๊บเขาก็จะกินแบบนี้กันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะพี่ๆโซนอีสานทุกๆท่านค่ะทุกๆท่านสามารถสั่งซื้อน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะสั่งเข้ามาได้ตลอดนะคะระยะเวลาการส่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดวันนะคะเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งคันนะคะรับได้แค่ห้าท่านน้องบิวจะส่งถึงหน้าบ้านนะคะท่านละหนึ่งตันหนึ่งตันขั้นต่ำนะคะอย่าลืมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมน้องบิวได้นะคะ นี่ช้าๆแบบนี้เลยค่ะ